นี่สายน้ำใส กบเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพศเมียวางไข่ เพศผู้ปล่อยเชื้อเข้าไป ผสมกันเป็นไซโกตเล็กน้อยไม่อาจมองเห็นได้ เริ่มแบ่งเซลล์ต่อเนื่องนำไปสู่การก่อร่างกาย บาทูล่าก็ตัว แกทูล่าก็ตามมาโครงสร้างตัวอ่อนค่อยๆจัดรูปแบบชัดเจนขึ้นมา ไม่กี่วันถัดไปลูกออดว่ายน้ำด้วยหางเหงือกภายนอกหายใจกินสาหร่ายอย่างเบิกบาน จากลูกออดเล็กๆในลำธารเย็นใส แปลเป็นเป็นกบเต็มวัยใช้ชีวิตได้ทั้งบกและน้ำปอดและผิวหนังรวมกันหายใจ พร้อมสืบพันธุ์วงจรใหม่เริ่มอีกครั้ง เมื่อเวลาเคลื่อนผ่านเหงือกภายในแทนที่เดิม ฮอร์โมนไทรอยด์เริ่มทำหน้าที่สำคัญเสริม กระตุ้นเมตาบอลิซึมเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เตรียมก้าวไปสู่ชีวิตบนบก ขาหลังโผล่ขึ้นมาก่อน ขาหน้าตามมาอย่างมั่นคง จากลูกออดเล็กๆในลำธารเย็นใส แปลเป็นเป็นกบเต็มวัยใช้ชีวิตได้ทั้งบกและน้ำปอดและผิวหนังรวมกันหายใจ พร้อมสืบพันธุ์วงจรใหม่เริ่มอีกครั้ง ระบบหายใจเปลี่ยนไปปอดเริ่มทำงานจริงจัง หางค่อยๆสลายโดยกระบวนการอะโพโทซิส ทางเดินอาหารสั้นลงเหมาะกินสัตว์เล็กเป็นหลัก ร่างกายเปลี่ยนไป มันว้าวจัง จากลูกออดเล็กๆในลำธารเย็นใส แปลเป็นเป็นกบเต็มวัยใช้ชีวิตได้ทั้งบกและน้ำการเจริญเติบโตของกบ มาเรียนรู้กัน